5 4 3 2 1 ครับ นี่คือผู้ชนะ
สวน พบกันกับศรีมหาเทพ
ไม่มาไม่แข่ง
มาเป็นกองไปแล้ว และ ศรีมหาเทพ 16 ปีครับและเป็นคู่ที่ 25 ยสเอ กับโรงเรียนฟ้าไกล คู่ที่ 26 โรงเรียนศรีนครมูลนิธิกับรถเล่นแดงครับ คู่ที่ 27 ปานบุรีทีกับทัพทีมจีราวันและคู่ที่ 28 เสือไม่ทันของการบอกตกรอบกับไมตาริซุกี้คอคู่ที่ 29 แบมบูชูกับ มิสทรี มิส กล่องเขียว มิสทรีกล่องเขียว คู่ที่ 30โรงเรียนเมืองหลังสวนกับ จมูก เอ็ม ซี ยากเหลือเกิน คู่ที่ 31ลัคกี้เมโกะกับ262
ยสไม่ยอมยสตอนนี้ยสยิงแล้วครับแต่ยส
ดูดูแล้วน้ำตาของตก
ไม่ยส เอ้า
ในสนามครับ 14 ปี
ยสเรียกแต่ยสยส
ระหว่างทีม
เปล่ายสยส
เมืองหลังสวนกับศรีมหาเทพตอนนี้ศรีมหาเทพนำอยู่3-2 3-2เมืองหลังสวนยังไม่ได้ ทำคะแนนมากนักครับเป็นที่2
จับบอลไม่ได้แล้ว
ก็ได้ไปแล้วศรีมหาเทพเข้าไปด้านในพื้นที่ไม่ได้ แล้วก็ ไม่ลง ไม่ลง มีแต่คนรู้กันอยู่ศรีมหาเทพเข้ามาใหม่ เมืองหลังสวน ส่งบอลมาลูกนี้ เดี๋ยวได้ลูกบอลไปแล้วครับ 16 ปีว่าไงครับ
16 ปีตอนนี้ยสเอนะฮะ กับคนสิงคโปร์ต้องตลาด
เยาวชน เปิดไปเอง ลงไปแล้ว ทีมมหาเทพจะส่งบอลเข้านำอยู่4-2ทีมมหาเทพ ทีมมหาเทพเข้าไปที่ชุด ลงไป แล้วก็ได้ฟาวล์ด้วย ได้โบนัสอีกหนึ่งลูก คะแนน5
คนที่โอที่ต้องละลายลูกนี้ไม่ลง ยังได้ชู
แม่ ชูลูกนี้บอลขึ้นมา ไม่ลง ลงไปก็ไม่ได้ บอลมาแบบนี้ก็ไม่สนใจ ความหวานอีกหน่อย
ลงไปแล้วครับโรงเรียนยสเอ คะแนนอยู่ที่ 12 คะแนน
ลงไปอีกแล้วทีมมหาเทพคะแนน6-2 คะแนนลูกนี้ไม่ลงบางสวนนะบางสวน ยังไม่ตีขึ้นไม่ได้ ครับ เท่าไหร่นะ ทำไมหนีเข้ามา12คะแนนบางสวนคะแนน ทีมมหาเทพเท่าไหร่ครับ6เท่ากันเลย โอ้คนที่สองดี เอาละ บางสวนเข้าไปด้านในแล้วขึ้นเลยลูกนี้ตวัดไม่ได้ ทำไม่ลงทำยังไงก็ไม่ได้ เอาไป
ไม่ลงนะ เดี๋ยวเราจะได้แต้มชุด ลูกนี้ไม่ลง คนที่โอและ ต้องละลาย
ไม่ลงอีก
สวยฮะโอเค
เอาละครับ
11-9
คราวนี้ต้องซื้อกันด้วยทีม2
อีกลูกหนึ่งไม่ลง อีกครั้งลงไปแล้วนะฮะ 12-9 แล้วคนที่โอที่ต้องละลาย ยังได้
เรือของสีมหาเมฆเข้าไปในแล้ว1-0ว้าว
ตอนนี้ต่อนะครับ 16 14-9 ยสเอ กับโค้ชชิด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 โอวันที่ต้องลาลา คะแนนนะครับแต้ม 15-9
เอาอย่างนั้นเลยเอาอย่างนั้นเลย พี่ตะวันพี่ตะวัน รุ่นพี่เรา
เอ
เออใช่ใช่ใช่
เอก ลูกไม่ลงแก้ยังไม่ได้นะครับ
แข่งก็กูไหม นั้นอายุ14
14แล้วไปวันที่อ่ะ
อันนี้15
น้องๆไม่ได้นะครับ
16 16 16ก็วะ15อยู่เลย
16เออ มัน16แล้ว
อยู่โมชิต้องลาลาลงคะแนนนะครับ 15 แต้มครับ
โอ้โห ขอโทษแถว ออกไป
ลงนะ2 คะแนน
เหลือแพ้แล้ว4-9
18-10
14 ปีครับคะแนนกันด้วยนะครับ14
ยศอีก1 คะแนนครับ19
ลงไปอีก 11-4 สกอร์บอร์ด ลงอีก ของ
ยังไม่ลงยศแจกบอลได้2 คะแนนเองยังไม่ลง
11-6
16 17 18 19 30 31 32 33 34 35 นะครับ รายงานตัวที่สนามของไตตอนนี้ในเวลานี้ด้วยนะครับยกเว้นทางทีวีบุรีรางวัลนะครับ รายงานตัวด้วยเวลานี้เลยนะครับ
เฮ้ยไปที่จะ21แล้วเบิร์ดแต่เกมแล้ว
บาแลน ลูกเดียวเองงั้น
สอง
มี2 แต้มนะครับ
สองแต้ม
เออเนาะถ้าสองแต้มลูกเดียวไงแต่ว่า
ยิงอย่ายิงอย่ายิงอย่า
เฮ้ยเอาดี
2 คะแนน
ตรงที่หมายแต่ลูกที่ยิงนี่ นั่นดูอ่ะ19 20 19 10แล้วนั่น
ไม่ทันแล้ว
อยู่แล้ว
ยิ่งยากยิ่งยาก
เฮ้ย เดียวลูกเดียวลูกเดียว
อะไรนิดเดียว
อะไรนั่นกันเหลือสองเต็มมันเหลือแล้ว
อีกหนึ่ง
นั่นน่ะ13แล้วเห็นไหม
โอ้เกม
แต่ว่าไอ้โฟเอ้ยเอาดิวดิดิ
โอ้โห
เดียว หมดเวลาแล้ว
หมดเวลา
มันจัดมัน